อ๋อจ้ะ เห็นปู่
ย่าง
อยู่กลางทาง
บ่แม่นก็บ่แม่นบ่เห็นก็เห็นแต่หมู่เจ้าอยู่แต่ว่ารถมันลัดไปก่อน <laughs>
เห็นอยู่จำได้อยู่แม่นบ่ค่ะ จำได้บ่
มันได้
เลาก็เหลียวนำก้นนำอยู่เดะ
มันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวนำกันได้ก็มันเห็นกันอยู่ นอกจากว่าสิ แต่ก็บ่ได้ย่างออกไปทางนอกก็ย่างมาแต่นี่ก็บ้านยายน้อย
เอามาเห็นปู่แล้วก็พอดีเลยค่ะปู่ก็เลยจะถือโอกาส ขอ แนวทางเด็ดๆจากปู่ค่ะ
ย่างเด็ดๆ
โค้งสุดท้ายค่ะปู่
เลขนี่เขาเขียนไว้นี่นะ เขาเขียนไว้เนี่ย
เอากระดาษออกมาเดี๋ยว
เขาเขียนไว้
โค้งสุดท้ายบ่เอาหลายเด้อค่ะปู่
เขียนตามเขาบอก
งบหน่อยงบหน่อยปู่ ทุนบ่หลายเจ้าค่ะ
งวดที่ผ่านมาถูกบ่ค่ะ
คือ91
ถูก 91
ถือเก้าหนึ่ง ปู่นิมนต์เว้าดังๆแน่
คือ91
จ้ะ
บัดนี้เลขกัน เลขแล้วเขาสิอ่านให้ฟังสุดอันงวดที่มาบางหัน การมามันมี90 91 96บ่ มันออก 91บัด
งวดที่แล้วน่ะ
แน่บัดนี้เลขงวดนี้มันได้08 18 68เฉพาะเลขข้างบนเด่น เฉพาะเลขข้างบนได้
เฉพาะบน
ข้างบนเฉพาะเลขบนมี3คูณ
อย่าพึ่งเด้อค่ะปู่
เดี๋ยวได้ปูว่าท่านได้เขียนอยู่
งวดก่อนเข้า91มีผู้ใดถูกนำบ่ล่ะค่ะปู่งวดก่อน
ว่าเขาบ่รู้จักแล้วเขามันไป ตาบ่รู้จัก
ได้ลงแนวทางให้เพิ่นอยู่แม่นบ่
ลงสองเที่ยวสามเที่ยว ลงสองสามเที่ยว
เว้าดังๆเด้อค่ะ
แล้วเราไป
งวดนี้งวดวันที่16กรกฎาคม68
เลขสามตัวนี่มีหก มี166เด้อเลขสามตัว
166
เอาก็คือบ้านเลขที่หลังนี่แหละ ฮะ
เพิ่นมานี่ได้สังเกตเบิ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
เอา
166 วันนี้
คือออกงวดนี้บุ
เลขวันนี้มันได้37เด้อเลขล่าง37นี่แต่ว่าเลขมันถ่ายกี่คือกัน แต่ว่าเลขตัวสีเด่นให้เพราะว่าของสุดท้ายแล้วมันสิมี08
ปูสามตัวมียาคูค่ะสิได้เขียนให้มันแล้วเที่ยเดียว
18 68 166
ค่ะ166แล้วตัวใดอีกบ่
ข้างบนบ่
สามตัวค่ะ
สามตัว นี่เห็นไหม159
มันมีเท่านี้
159
เอาดังๆเนี่ยค่ะปู
1159
159
มันบ่ได้ยิน
เลขนี่มันสิให้มันจะได้ให้อันแค่สามกลางมันจะได้แค่สามคู่หนึ่ง
ค่ะ
มี40มี05 31แค่นั้น
ล่างบ่ปู
แต่ว่ามันจะเน้นไปที่
ปูบอกบนก่อนเนี่ยจ้ะ
ปูอย่าโดดไปโดดมาค่ะ เอาสามตัว
เอาบน
เนี่ย
บนมี166กับ159แม่นบ่ค่ะ
166
สองตัวบานครับปู
สองตัวบนมีอีหยังค่ะบน
มี08มี18 68
08 18 68 6659บ่เอาบ่คือสามตัวมันคือเป็น
บ่แม่นมันเอา159เลขนี่166บ่เลขลักตุ้มมันจะออกเลขลักมันตุ้มมันออกถ้ามันบอกตัวนี้ก็มาออกตุ้มเนี่ยละ18 166มันในเลขข้างล่างมันจะมีอยู่สามคู่
เอาล่างโลดบานเนี่ย
เลขข้างล่าง มันจะมี40
ล่าง
05 31แล้วเลขมันจะเล่นไป40กับ05แต่ว่าเลขกันซุ่มมือเจ้าสิไปซื้อนี่ซุ่มมือเจ้าสิซื้อตรงๆก็ได้แต่ว่าซุ่มมือเจ้าจะซื้อบนล่างคนนี้อันชื่อว่าซื้อ1,000ในซื้อ1,000เนาะเลขนี่มันสิมี05 40กับ05 31 31เขาบ่เอาก็ได้
ให้ซื้อเป็นพันผลบ่ปู
ซื้อเป็นพันเจ้าซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
โอ้ ตัวใดจ้าตรงๆบ่ต้องกลับ
มันสิ นี่ 40กับ05นี่40กับ05เจ้าซื้อตัวละพันเนี่ยมันก็จะได้70,000
สี่
บาท
โอ้ย
โอ้
เห็นบ่
ล่างล่างเนาะบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ตัวละพันไปเลย
สำหรับล่างแม่นบ่นี่สำหรับบนเดบานนี่ปูสองตัว
สำหรับบุญ18
18ล่างอย่างเดียวพันไม่คูณ
โอ้บ่กลับพร้อมเนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังพันคูณพันก็บ่เป็นหยัง
เอาบ่
บ่เป็นหยังหมายถึงว่าเลขเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเข้าพรรษาแล้วได้ให้ตรงๆเนี่ยให้สองตัวเนี่ย
ตัวละพัน
เอาปูวงกลมให้บนจ้า
ให้บน018
18
เพิ่นสิออก166อีหลี
อืม
166ไปซื้อหลายแต่ที่งวดก่อนมันนำก้นงวดนี้ซะล่ะ
เลขตัวใด
166
อ๋อนี่ซื้อส้มนี่ส้ม40กับ05 มองที่ใดมัน
เอาแล้ว 166มันหมายความว่าจั่งใดคะเลขหลัก
ลักเลขตัวมันสิออก
รักเลข
หลักซื่อๆบ่แม่นสามตัวบนบ่
ลักเลขตัวมันสิออก
166กับ159มันเป็นเลขหลักบ่
มันต้องเราต้องตัดซื้อเข้าใจบ่ตัด
อืม
โอ้ปู่ให้ตา
ซื้อสองตัว
จดไว้จดไว้
ซื้อ
ค่ะค่ะ
ตัดซื้อมันจังดีถือกอันนั้นไปซื้อตรงๆบ่ถือ เอาซื้อตรงๆเอาซื้อ18จังซี่ เพราะว่ามันได้37ได้38มันก็ได้
โอ้ยโศกใส่
318จังซี่นะเห็นบ่
ก็คือบ่ฟัง
ปูโต
บ่นี่
จ้า
มีเอาแต่สองตัวนี่บ่ต้องเอาละ
เอาแต่ตัวใดปู
40กับ05นี่
ซื้อเท่านี้
ซื้อตัวนี้ล่ะ
ตัวละ
คันซุมเจ้าสิเอาเงิน70,000เจ้าก็ซื้อตัวละพันซื้อตรงๆบ่หาแต่บนแต่ล่าง
ซื้อ 1,000
คัน ว่าคันซุมเจ้าซื้อบนซื้อล่างมันก็เบิด4,000พุ่นเนาะ
เอาล่างอย่างเดียวอ่ะ
ได้อย่างเดียว
40กับ05นี่
40 05เพราะว่าคันซุมเจ้าว่า
โอ้
คันว่าหาเทียมันขึ้นบนขึ้นล่างเนาะก็เอามันก็ลง4คูณ4,000พุ่นเนาะ
เอาให้เราสิ
แม่นบ่นี่ค่ะปู่เบิ่งแหน่ค่ะ
เดี๋ยว
ชัดเจนบ่
เออ
ชัดเจนแจ่มแจ้
เลขนี้มันนั่น166 159 159มันสิไปออกเลขรางวัลเข้าใจบ่ เลขท้าย 3ตัว
โอ้เลขท้าย
เลขหน้าเลขท้ายเป็นสัน
อ๋อ
กับ 166น่ะบ่ปู
บ่ปู่
ครับ166นั่น
โอ้
มันสิไปออกเลขรางวัลเลขสามตัวเนี่ยมันจะมีอัน18 318เข้าใจบ่
ปูเอาว่างลงนำแน่
เอามาเขียนจ้ะ318ซะนะ
318แล้วก็4005ตัวนี้
เอาบ่ทันได้เขียน3ตัว318พู้นอันนี้มันบ่แม่น
อันนี้เลขมันเลขท้ายเลขหน้า
คันอยากได้3ตัวก็ 318นี่
เลขท้าย3ตัว 318
เราบอก
แต่ว่าหาเทียมันพลาด ถ้าน้องซื้อ2ตัวมันต้องบ่พลาด
อืม
มันถือคู่งวดนั่นล่ะ
กับแนวทางแนวทาง
ถือสองตัว ถือคู่งวด
อันนี้เป็นเลขสูตรแม่นบ่ค่ะปู่
บ่
ฝันบ่ปู
ฝันบ่จ้ะ
ไปเบิ่งในหนังสือ
เลขเบิ่งอยู่ในหนังสือ เอาค่ะปู่
เอาหมุนทางนี้ล่ะ
เอาปูสิให้ซื้อตัวใดก็ปูหนัก
40กับ05เลขล่างอย่างเดียวนี่
ปู่หันกระดาษมาค่ะปู่
40กับ 05 ล่างอย่างเดียวให้ซื้อหนัก
FC เพิ่นเบิ่งว่างเลยค่ะว่างไว้เลย
นี่ว่า
ๆแม่นบ่ปู
นะ นี่ว่า
ได้บ่แม่
ตัวใดก็ปู่
40 กับ 05
พันคูณพัน40กับ05
ปู่ชี้ให้แหน่ค่ะตัวใดแหน่
ที่รถปู
เอานิ้วชี้ให้แหน่
โอ้
ซื้อพันคูณพันคันซื้อว่า คันซื้อว่าเลขมันออกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยซุมพระเจ้าคันซื้อบัตร4,000มันสิได้ เสีย มันสิได้70,000กว่าพุ่น
อืม
แสนกว่า
ซื้อพัน
700,000กว่า
คันซื้อพันสิได้สิถึรายรับสิได้รับ70,000
70,000
เอามันสิได้ปลดหนี้บ่ล่ะปู่
เอาอาจจะอยากได้จะก็ใส่ตัวละ5,000ตัวละ10,000ถึงนั้น
อ๋อบ่
โอ้
โอ้
อดหนี้บ่
คักที่บ้าน
อ้อ
ก็สิให้คักๆเฉพาะงวดที่เขาพรรษานี่เด้ซุมพระเจ้าสิเอาเงินก็เอาบ่เอาก็
อย่างนี้ว่า
บ่ได้เงิน
ออกก็แล้วไป
อ๋อ
บ่ได้แล้ว
โอ
บัด้รุ่นเขาก็ให้ซับไว้ มันสิออกตัวนี้เขาก็บ่ว่าเออตัวนี้เด้อเขาก็บ่ว่าดอกเขาก็เฉยอยู่นะ
ค่ะ
ตัวนี้บ่นี่ เขานี่ มันบ่คือกันเด้
อืม สำหรับผู้เงินบ่หลายนี่ให้ซื้อ1,000
ซื้อบ่แล้วซื้อ20 บาทนี่ล่ะ
เงินบ่หลายเด้
<laughs> เงินบ่หลายซื้อ20 บาท โอ้
ไปซื้อได้ไง
ผู้ใดผู้ใดอยากปลดหนี้เด้อค่ะปู่ ตัวใดให้ปลดหนี้ค่ะชี้ให้แหน่
ถามว่าเป็นเจ้าของเป็นหนี้เท่าใดหั่นนะ
โอ
อืม้
เป็นหนี้เท่าใด
เป็นหนี้หลายก็ซื้อหลายบ่ปู่
มีไรก็ซื้อหลายน่ะซื้อตัวละ20 บาทเสื้อเจ้าเป็นหนี้หลายๆแม่นบ่ เสื้อเจ้าซื้ออัน ก็สิให้เฉพาะสองตัวนี้จนออกพรรษาพุ่น เฉพาะสองตัวนี่
ปู่ยก
4005นี่ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับแม่นบ่ปู่
ยายนก ยายนกยายนุชเบิ่งเอาโลด
น่ะยายนงยายนุชอยู่ไสล่ะปู่
ตัดเป็นนม
อืม
ทั้งคน
มันเป็น FC แม่ออก
ค่ะ
เอาเงินไปใส่นี่ลูกชายแต่งงานต้องหาเงินแต่งกินแต่ง
FC ว่าทุกข์ตายว่าซั่นปู่
ฮะ
ทุกข์ตายพอดีปู่เอ้ยว่าซั่นถ้าบ่ถูกว่าซั่น
ทุกตายเจ้าก็ซื้อ20 บาทเลยตัว
อ๋อเอา
คันเจ้าบ่อยากได้หลายไหม
ฟังเด้อจ้าอย่าไปเอาตามเราบอกจังซี่นะเนาะพ่อเอาเนาะปู่เนาะ
มันบ่แม่นข้อยสิบอกซะพอเข้าพรรษานี่สองตัวนี่ซุมพระเจ้าก็ไปหาซื้อเอาเจ้า
โอ้
ซุมพระเจ้าบ่เอานี่เจ้าก็บ่ได้เงินดอก
ปู่ส่งสิศูนย์แล้วเว้ยบาดนี้ มาคักๆล่ะ
ตัวใดปู่ตัวใดปลดหนี้จ้าตัวใดชี้ให้แหน่ค่ะชี้ย้ำให้
ว่าซุมมัน
FC เพิ่นแหน่
4005นี่ล่ะ
ปู่อั่นนิ้วชี้ให้แหน่ค่ะตัวใด
บ่ซื้อก็ได้ดอกนี่ท้ายรถ
ชี้ให้แหน่ค่ะอยากได้
อยากได้โตปลดหนี้ธ.ก.
ตัวปลดหนี้แม่ปู่
ส. แหมปู่
นี่40ยังบ่4005ยังว่า
ล่างข้างบนจ้า
ข้างล่าง
ล่างอย่างเดียวกลับบ่ค่ะปู่
บ่ต้องกลับ
ให้ซื้อเท่าใดปู่
ซื้อพันคูณพัน
โอ้
พันคูณพันมีเงินใช้มีเงินใช้ตลอด ไอ้ในพรรษา ซุมเป็นหนี้เขาซื้อเป็นหมื่นพุ่น
ตัวใดปู่
ซุมนี่ล่ะซุม40ซุม05นี่
ซื้อเป็นหมื่นพุ่นบ่
ซื้อเป็นหมื่นบาท
อยากได้หลายก็ซื้อหลายแม่นบ่ค่ะ
คันบ่เชื่อพระธุดงค์จะมาสิได้เงิน คันบ่ติดตามก็บ่ได้เงินอีก
ครบแล้วล่ะ อ่ะ
ทั้งงานทั้งนี้ทั้งบ่เขาก็บ่ไป
งวดนี้มั่นใจบ่ปู่
แต่ก็บ่รู้จักมั่นใจบ่มั่นใจแล้วก็บ่ได้
โอ้ยก็มันให้แน่ซั่นดอก
ปู่
ฮะ
อยากได้พันคูณพันแหมมีตัวใดแน่ก็จ้า
พันเจ้าก็ไปซื้อได้พันคูณพันแหมกันเขา
ตัวใดแน่ปู่
ยังว่า40กับ05นี่
เท่านี้บ่
ก็ยังว่าบอกเจ้าแล้ว ก็ที่แรกก็ว่าสิมาวันที่15ข้อยว่างมื้อนี้ก็เลยมาจังได๋
โอ้ปู่มาบอกถึงบ้านเอ้ย
มาฮอดบ้านแล้ว
ปู่มาวันที่ใดนี่ปู่
หึ
ปู่มาวันที่ใด
มาเป็นที่ใดบ่ประจำบ่ได้มาหลายมื้อ
วันที่ 04 บ่
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับ